ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โยธกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะโยจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของปรากฏการณ์แห่งดวงดาวสอง โลกนี้คือละครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะโยมาพูดคุยคนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าอยากที่จะมาอธิบายนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องนับถอยหลังนะคะ เขาดาวไปในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะเป็นวันเปิดงานค่ะ ซึ่งนะคะ โลกนี้คือละครสองเนี่ยเราก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ โดยโยเองนะคะทำหน้าที่เป็นภัณฑารักษ์นะคะ หรือ ครีเอเตอร์ งานนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะว่าจริงๆแล้วกว่าที่จะมีงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ งานนี้เตรียมการมาตั้งแต่เกือบเมื่อประมาณเกือบสองปีก่อนนะคะ ซึ่งโยเองเนี่ย เอ่อ คือถ้านับ ถ้านับย้อนไปแล้วนะคะ เอ่อ งานครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อเดือนตุลาปีหกเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมาแสดงต้นปีหกเก้า มันก็เว้นไปประมาณปีกว่า ซึ่งถามโยว่า เอ๊ะ ทำไมเนี่ยถึงต้องเป็นโลกนี้คือละครนะคะ จริงแล้วเนี่ยเอามาจากตอนที่โยป่วย คือ คือถ้าเกิดว่าหลายๆท่านนะคะ คงจะทราบดีนะคะว่าโยเป็นสโตรกนะคะ เมื่อประมาณเดือน เอ่อ กลางเดือนกุมภาปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมันก็เลยทำให้โยรู้สึกว่า เออ เนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยโยอยู่ดีๆเลยค่ะ โยไม่ได้เป็นอะไร โยขึ้นเครื่องแล้วโยก็เป็นเลยทันที แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีสัญญาณบอกอยู่แล้วนะคะ ว่า ว่าจะเป็นวันที่โยเป็นสโตรกแล้วโยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ โยก็รู้สึกว่า เออ แบบ คือชีวิตมันก็แค่เนี้ยนะคะ ให้เราดิ้นรนแทบตายยังไงเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยเราก็ต้องเจ็บนะคะ ต้องป่วย แล้วโยเองเนี่ยโยก็ได้ไปอยู่ในห้องพักนะคะ ซึ่งเป็นห้องพักรวมสำหรับผู้ป่วย เอ่อ โรคสมองนะคะ สิ่งที่โยได้เห็นก็คือชีวิตที่บางคนก็ผ่าตัดสมองมา บางคนก็ยังไม่ผ่าตัด บางคนก็เกือบจะผ่า ผ่าตัด บางคนก็มีสติไม่เหมือน ไม่เหมือนทุก ไม่เหมือนปกติ และในขณะบางคนก็เสียชีวิต โยก็เลยรู้สึกว่าโลกนี้มันแค่นี้เองเราเกิดมาเนี่ยเราก็มีบทบาทที่ได้รับที่แตกต่างกันนะคะ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วโยก็มานั่งคิดถึงงานของโยนะคะ ซึ่งมันมีการเตรียมงานมาตั้งแต่ก่อนที่โยจะป่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บอกกับบรรดา ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วเหล่าศิลปินทั้งหลายนะคะ ว่าเนี่ยโยจะมีปรากฏการณ์แห่งดวงดาวสองนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ใช่โลกนี้คือละครยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ แล้วพอโยป่วยแล้วโยก็คิดขึ้นมาได้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้มันคือละครนะ เราน่าจะเอาตรงธีมนี้นะคะ เอามาใช้ในส่วนของนิทรรศการ เพราะเราสามารถที่จะให้มันเป็นไปได้มากมายหลากหลายเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะโยก็รู้สึกว่า เอ้ยเนี่ย ถ้าโยธกาจัดเราจะไม่ได้จัดแบบธรรมดา เรามีพี่นะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่เคารพก็คือพี่แมนวัฒนยูนะคะ พี่แมนวัฒนยูมุ่งหมายเนี่ย ซึ่งกำลังจะออกอัลบั้มนะคะ เพลงของตัวเองนะคะ ซึ่งไม่ได้ร้องมา สามสิบ ปีวันนั้นคือ คือเราไปงานปาร์ตี้กันนะคะ ที่ ที่ร้านคุณหมอ พี่แมนร้องเพลงขึ้นมา แล้ว แล้วเสียงของพี่แมนเนี่ย คือโย โยชอบมาก แล้วโยรู้สึกว่า เฮ้ย นอกจากนี้โยถามพี่แมนว่านอกจากเพลงแล้วพี่แมนยังจะมีอะไรอีก บอกว่าเนี่ยนะพี่นะคิดไว้ว่าพี่อ่ะ เอ่อ จะมีการแบบอาจจะแฟชั่นโชว์ หรือว่ามีการแสดงที่บอกให้ทุกคนได้เห็น โยก็เลยบอกพี่แมนว่า เออ พี่แมนสนใจไหม คือถ้าพี่แมนสนใจอ่ะ พี่แมนเอา เอาแสดงอ่ะมาในงานโยสิ ตอนนั้นก็เริ่มแล้ว แล้วก็บอกว่า เออเนี่ย พี่แมนก็บอก เอาได้สิ ได้ดิ ได้สิ พี่อยากที่จะแบบ เออ มาแสดงแล้วได้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ในฐานะที่ความที่เป็นนักแสดงและเป็นนักร้องนะคะ ก็เลยทำการเชิญนะคะ พี่แมนวทัญญูมุ่งหมายขึ้นมาก่อน ส่วนพี่บดินทร์ดุกเนี่ยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักพี่ดุกมานานแล้วนะคะ ก็รู้จักที่ร้านของคุณหมอซาวนะคะ มิสตาคลินิกเหมือนกันนี่แหละนะคะ พี่ พี่ดุกเคยเอาภาพผลงานของพี่ดุกเอามาให้โยดูนะคะ คือโยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนได้เจอข้างนอกอะโยค่อนข้างจะเป็น introvert หน่อยๆ คือเจอคนเยอะมากเนี่ยก็จะหวาดหวาดผวา แต่พี่ดุ๊กเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ พี่ดุ๊กอะค่ะ ก็เดินมาหาทันทีแบบว่าตอนแรกๆที่เราเจอ เจอ เจอเขานะคะ เราก็รู้สึกโอ๊ย นี่คือบดินทร์ดุ๊ก นี่คือแบบพระเอกในดวงใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่รุ่นราวคราวเดียว พวก Gen Z Gen Y ก็จะจำได้ว่าโอ๊ยพี่เขาดังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เออมาคุยกับเรา แล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นศิลปิน เราเป็นจิตรกรใช่ไหมคะ ก็เอามาให้ดูบอกเออเนี่ย พี่อะทำงานศิลปะ พี่อะถ่ายภาพนะ พี่ก็ถ่ายภาพบรรดาพี่ๆน้องๆอะค่ะในกองถ่ายเห็นใครก็แอบถ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วโยก็บอกว่าเออพี่ดุ๊กคะเอางานมาให้ดูหน่อยนะคะเสร็จแล้วพี่ดุ๊กก็เอามาให้ดูแล้วโยก็บอกว่าเอ๊ะพี่ดุ๊กทำไมพี่ดุ๊กไม่จัดนิทรรศการ เพราะว่าพี่ดุ๊กถ่ายมาตลอดเนี่ยจริงๆแล้วงานของพี่ดุ๊กก็ถ่ายนิทรรศการได้นะโยชอบมุมกล้อง อ่ะซึ่งพี่บอกว่าเออพี่พี่พี่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะอ่าจัดแสดงนิทรรศการก็เลยบอกว่าพี่ดุ๊กคะ จริงๆแล้วเนี่ยงานศิลปะมีตั้งหลากหลายนะคะภาพถ่ายก็เป็นอีกหนึ่งในผลงานศิลปะซึ่งในนิทรรศการศิลปะโยเนี่ยก็ยังมีคนที่ทำภาพถ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องล็อบบี้นะคะนฤทธิ์คงประเสริฐคุณอ้นชลิตนะคะผู้สิริหรือคุณ เจ เค Boy ซึ่งไปได้รับรางวัลระดับโลกมาเนี่ยแต่ละคนนะคะถ่ายภาพทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ดุ๊กมาเป็นศิลปิน นะคะของโยไหมนะคะในการโยจะมีจัดนิทรรศการที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน พี่ดุ๊กก็บอกว่าพี่จัดได้เหรอโยบอกได้สิคะบอก พี่แบบเกรงพี่แบบพี่กลัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า พี่ดุ๊กคะพี่ดุ๊กไปไม่ใช่ในฐานะของศิลปินรับเชิญตอนแรกพี่ดุ๊กก็บอกโยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่อะนะจะขอเป็นในศิลปินรับเชิญแล้วกัน โยก็เลยบอกพี่ดุ๊กไปว่าพี่ดุ๊กคะพี่ดุ๊กไม่ต้องเป็นศิลปินรับเชิญพี่ดุ๊กเป็นศิลปินจริงๆ เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยแต่ละคนที่มาจัดแสดงงานเนี่ยค่ะเป็นศิลปินระดับประเทศทั้งนั้นนะคะซึ่งเรายังคงคอนเซปต์เดิมที่เราจะเชิญศิลปิน top ๆระดับประเทศมาและก็มีรุ่นน้องนะคะศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยมาร่วมแสดงด้วย ซึ่งพอพี่ดุ๊กแบบโอเครับปากเนี่ยเชื่อไหมคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ดู ในส่วนของไลฟ์นะคะจะเห็นอิน insert มาจะเห็นมีรูปผู้หญิงเอ่อไม่เป็นรูปทรานนะคะเขาทาลิปสติกที่ปาก และพี่ดุ๊กก็ถ่าย close up อันนั้นบอกเฮ้ย อันนี้มันสวยจังเลยอ่ะ เนี่ย นะคะเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่จะเอารูปนี้มาจัดแสดง ซึ่งบอกเลยนะคะว่า งามมากๆบอกเลยว่างามมากๆนะคะ และมากกว่านั้นนะคะในวันงานเนี่ยเราเปิดมาเลยนะคะด้วยการ talk ค่ะ ถามว่าทำไมต้องมีการ talk คือมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอย่างแน่นอนค่ะว่าคนเนี่ยก็อยากจะรู้จักนะคะ กับ นักอนุรักษ์งานศิลปะ ซึ่ง คนที่โยเชิญมาเนี่ยโยนมานั่ง search นะคะใน Google ดูนะว่าเอ๊ะนักอนุรักษ์งานศิลปะในประเทศไทยยังไงเชื่อไหมคะว่ามีชื่อของคุณยุ้ยคุณยานิสาทองฉายเนี่ยขึ้นมาก็เท่ากับว่าคุณยุ้ยเนี่ยนะคะถือว่าเป็น top top three ในประเทศไทย นะคะ ซึ่งเราเนี่ยด้วยความที่เราสนิทกันมากไงเราก็จะบอกว่าเออคุณยุ้ย จริงๆแล้วปีที่แล้วอ่ะยุ้ยก็มาแล้วนะ แต่ปีเนี้ยคือคุณยุ้ยไปที่อเมริกา เอ๊ะไปอเมริกาไปทำไมเหรอ เราก็งงอะค่ะว่าเอ้ยไปทำไมจริงๆยุ้ยก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วยุ้ยอะไปเรียนต่อนะคะไปเรียนเพิ่มเติม ทางด้านศิลปะ นะก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเราก็จะมีงานถ้ายังไงเนี่ยคุณยุ้ยอะมาคุยกับเราไหมในเรื่องราวที่เทรนใหม่นะคะเทรนใหม่ของการอนุรักษ์งานศิลปะ ซึ่งเดี๋ยวโยจะอธิบายให้ฟังว่านักอนุรักษ์งานศิลปะเนี่ยหรือหมอศิลปะ เข้าใจว่าเขาเป็นหมอศิลปะใช่ไหมคะคือผู้เชี่ยวชาญด้านบูรณะซ่อมแซมและดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมเช่นงานจิตรกรรมประติมากรรมและโบราณวัตถุให้คงสภาพเดิมและชะลอการเสื่อมสภาพ โดยที่ต้องใช้ความรู้ทั้งศิลปะศิลปะประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์วิเคราะห์สภาพงานนะคะเรียกว่านะพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้มันเนี่ยกลับมาให้ได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้แหละค่ะคือหน้าที่ของคุณหมอศิลปะหรือนักอนุรักษ์งานศิลปะค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะว่าเอ๊ะไอเรื่องที่เราจะพูดคุยกันเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
คุยครบรถถกทุกปัญหาข้อกฎหมายในรายการเคลียร์ชัดกฎหมาย โดยสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยทางคลื่น FM เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันอาทิตย์ในเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายให้ความรู้ช่วยเหลือสังคม
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ FM เก้าสิบเจ็ด Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะกลับมาพูดคุยกับโยธกาหน้าโมนา <laughs> คิดเพิ่งคิดเมื่อตอนพักเบรกนี่เองนะคะว่าเราควรที่จะมีชื่อต่อท้ายนะคะค่ะเรามาคุยถึงเรื่องราวของงานนะคะปรากฏการณ์แห่งดวงดาวสองโลกนี้คือละครกันต่อนะคะเราพูดถึงในเรื่องราวของการเสวนาศิลปะนะคะซึ่งนะคะหัวข้อคือใครๆก็อยากเป็นนักอนุรักษ์งานศิลปะจริงหรือนะคะจริงหรือก็นะคะ question mark มาคือหัวข้อนี้นะคะมันมาจาก ได้คุยกับคุณยุ้ยก็เมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเมื่อเบรกที่แล้วเราก็คุยถึงคุณยุ้ยไปว่า เอ๊ะ แล้วคุณยุ้ยก็บอกมาว่า เนี่ยนะ คุณโยที่อเมริกาเนี่ยเขามีการเรียนนะคะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาเริ่มจะไม่อยากจะสอนแล้ว เพราะว่าก็สงสัยว่าทำไมทำไมใครๆก็อยากเป็นนักอนุรักษ์งานศิลปะ ก็เลยบอกคุณยุ้ยว่าเออก็เอาประเด็นนี้มาก็ดีนะ อาจจะเพราะว่างานศิลปะเนี่ยนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นคุณหมอเออหมอก็เท่ดีนะ แต่ว่านะคะ การที่จะเป็นนักอนุรักษ์งานศิลปะมันจะต้องมีอะไรนะคะ แน่นอนมันต้องมีความพิเศษกว่าคนอื่น อย่างโยโยรู้จักยุ้ยมาเนี่ยเขาเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์ นะคะ ซึ่งการที่จะเป็นนักอนุรักษ์งานศิลปะมาเนี่ยก็จะต้องใช้ทั้งประวัติศาสตร์ คือต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ใช้ทั้งความเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะประมาณนี้หรือเปล่าทำให้ใครก็อยากที่จะเป็นนักอนุรักษ์งานศิลปะ ซึ่งนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันนะคะ ในงานวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ คืองานจะเริ่มตั้งแต่ตอนเอ่อบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ซึ่งนะคะจะแต่ว่าถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะมาดูนิทรรศการอย่างเดียวเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในส่วนของนิทรรศการศิลปะนะคะ แต่นะคะถ้าอยากดูตั้งแต่ต้นจนจบนะไหนๆเนี่ยโยก็จะทุ่มทุนสร้างแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ งานครั้งนี้เนี่ยค่ะจะไม่ได้จะมีแค่ทอล์กอย่างเดียวนะคะ ยังจะมีเรื่องราวเกี่ยว Contemporary Show นะคะ ก็คือการแสดงร่วมสมัยโดยขิมนะคะ โดยน้องสตางค์ชยานินคล่องแคล่วค่ะ โอ้เด็กคนนี้นี่นะ จะบอกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ ที่บอกเป็นเด็กอัจฉริยะเพราะทำไมไหมคะ เพราะเห็นเขามาตั้งแต่เด็กค่ะนะคะ เขาแบบว่าฝึกฝนคือเล่น คืออยู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยก็เล่นขิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันทันสมัยแล้ว เขาสามารถที่จะเล่นขิมผ่าน iPad อ่านะคะ ได้นะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมีแบบเครื่องขิมใหญ่ๆ เขาสามารถเล่นได้ แล้วปรากฏว่า โอ้โห เล่นแล้วแบบมันไพเราะเพราะพริ้งมาก เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เมื่องานครั้งที่แล้วก็เลยเชิญมานะคะ ซึ่งแบบว่าสตางค์เนี่ยนะคะ เป็นเด็กตอนนั้นรู้สึกว่าเพิ่งจะอายุ สิบเอ็ด ขวบเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ สิบสอง แล้ว เป็นเด็กที่มีฝีมือมากและมีความตั้งใจในการแบบเล่นมาก ซึ่งได้คุยกับทางคุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยนะ สตางค์ซ้อมทุกวันเลย ซ้อมเพื่อที่จะได้มาเล่นในงานนี้ และมากกว่านั้นคือดอกไม้ที่ให้เขาไปนะคะ ก็เก็บดูแลรักษาไว้อย่างดี ซึ่งเรารู้สึกเราฟังมาแล้วเราก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ ว่าเออเนี่ย แต่เราก็บอกกับคุณแม่เขาไปว่าธีมงานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ โลกนี้คือละครนะคะ ซึ่งเขาก็เตรียมบทเพลงสำหรับงานเอาไว้โดยเฉพาะ แต่ว่าเป็นเพลงอะไรอุบไว้ก่อนนะคะ จะได้เห็นเขาเล่นโชว์สองที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มากกว่านั้นแล้วเนี่ย เราก็มี Special Guest อีกนะคะ มีเป็นเปียโนนะคะ จากเด็กหญิง ปริยากรกาญจนาคารนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบอันนี้นี่ เอ่อ เป็นลูกสาวของคุณหมอ คุณหมอเอกชัยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเป็นคนที่เล่นเปียโนเก่งมาก นะคะ และเพิ่งสอบได้ระดับสี่ ซึ่งหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึง ถึงอยากที่จะให้เอาเด็กๆมานะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเวทีอ่ะมันเป็นเวทีของทุกคน ในความหมายของโลกนี้คือละคร นะคะ ที่โยตั้งใจที่โยโยตั้งใจที่โยตั้งใจ เอ่อ เอามาเป็นในเรื่องของของในงานในครั้งนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นบทพระราชนิพนธ์ในในหลวงรัชกาลที่หกที่ว่าถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับวลีแนวคิดนี้นะคะ ที่พระองค์ทรง ทรงสร้างขึ้น ซึ่งพระองค์ได้ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์วิลเลียมเชคสเปียร์นะคะ เรื่อง As You Like It นะคะ โดยเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์ว่าเหมือนการแสดงละครที่ทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกัน เข้ามาและก็จากไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ คือมันเมื่อมนุษย์นะคะเป็นเด็กเป็นดั่งละครเนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดฉากในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเมื่อตอนเป็นทารก ตอนเป็นเด็กนักเรียน ตอนเป็นคนรัก ตอนเป็นทหาร ตอนเป็นผู้พิพากษา เป็นคนแก่และบั้นปลายชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่โยได้แบบว่านำน้องๆนะคะ เด็กๆนะคะ ได้มาร่วมแสดง เขาก็ยัง เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของ การแสดงละครในโลกใบนี้นะคะ ในวัยของเขาเองเนี่ย เราจะเห็นความสดใสของเด็กๆ ในขณะเดียวกันพอมีอายุขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นประสบการณ์ ในชีวิต ซึ่งในครั้งนี้นะคะ โยได้ อาจารย์วสันต์สิทธิเขต และคุณทรายวรรณพรฉิมบรรจงนะคะ จะมาเล่นเรื่องราวของโลกนี้คือละครหลังน้องที่เล่นเปียโนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย เราจะได้เห็นเจเนอเรชันที่แตกต่างไปจากเด็ก สู่วัยผู้ใหญ่ นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพี่วสันต์เขาไม่บอก <laughs> ว่าเขาจะแสดงอะไร เขาบอกแค่ว่าครั้งนี้เป็นโลกนี้คือละคร ซึ่งเขากับคุณทรายเนี่ยจะแสดงให้จัดเต็ม นะคะ และพอหลังจากนั้นนะคะ แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ พี่แมนวัฒนยูมุ่งหมายนะคะ เป็นการ Return of the Legend นี่นะคะ ซึ่งจะเป็นการกลับมาในรอบ สามสิบ ปีของดั่งสีดา ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสได้เห็นพี่แมนนะคะ ในการออกสื่อ แล้วก็จะเห็นนะว่าพี่แมนนี่แบบทุ่มทุนสร้างมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบสร้างแบบว่าชฎา นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ นางแบบของพี่แมนซึ่งจะมาเดินแบบ นะคะ ดั่งสีดารามายณะเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจะมาเดินแบบในวันนั้น ซึ่งชุดเนี่ย โอ้โห เป็นสีทองสวย คือแบบแต่ละคนเนี่ยสวยสวยงามจริงๆ และทุกคนตั้งใจที่จะมางานนี้โดยเฉพาะค่ะ นะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ เป็นเนี่ย เป็นโยเนี่ยโยแบบเล่นๆไม่ได้นะคะ ก็จะมีน้องยีน่าซาลาสนะคะ หรือจีน่านะคะ ดาวแห่งวงการ บันเทิง จะเดินทางมานะคะ สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่า เธอเป็นนางแบบของพี่โต้งชัชวาลรอดคอนคองตันนะคะ ใน เอ่อ บุษบาเสียงเทียนค่ะ คราวนี้ค่ะจะได้เห็นจีน่ากันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างจีน่าเนี่ยกับโยเนี่ย น่าจะรู้จักกันมาเกือบจะสิบปีนะคะ เห็นเขาตั้งแต่ว่ายังเขายังเล่นเรื่อง เอ่อ วนาลีอยู่เลย เอ่อ เล่นเรื่อง เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตจำไม่ได้นะคะ นานแล้วนะคะ ที่ ที่นั่นนะคะ รัตนาวดี เออ นะคะ จำได้แล้ว รัตนาวดี ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย น้องจีน่าเนี่ย เขายังแบบวัยรุ่นอยู่เลย เขายังแบบว่าอายุตอนนั้นน่าจะประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ด เองมั้ง ตอนนั้นนะคะ ซึ่ง จำได้ว่าครั้งแรกที่เห็นเขานะ เขาจะดูแบบว่า เออ สวย ดูเรียบร้อย เออ ดูน่ารัก ดูไม่ ไม่เป็นทมนเหมือนลิงตอนแบบตอนนี้นะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยค่ะ ผ่านมาเนี่ยนะคะ จีน่าแบบ เห็นเขาเล่นบทบาทในละครแต่ละเรื่องอะ เขาเล่นได้จัดเต็มจริงๆ เขาเล่นได้แบบ ทุ่มเททุ่มใจนะคะ กับบทละครจริงๆ จนเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เออ เนี่ยน้องเนี่ยมีพัฒนาการ มากๆนะคะ ไม่ว่าจะรับบทไหนตีแตกกระจายทุกบทนะคะ ซึ่งในครั้งนี้พอให้ พอได้เห็นเขาด้วย ด้วยความที่ว่าเรารู้จักกัน เราดูแล้วก็ เออ เก่งเนาะ เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แค่นั้น แต่จนกระทั่งเขาได้มารับบทบาทบุษบาเสียงเทียนของพี่โต้ง ชัชวาลรอดของตันเนี่ยแหละค่ะ ระหว่างตอนที่เขาถ่ายแบบนะคะ เขาเหมือนองค์ลง นะคะ จากที่แบบเด็กๆแก่นๆเหี้ยวๆ คือกลายเป็นแบบสวมบทบาทของบุษบาเลย แล้วเราเห็นแล้วเราเชื่อ เขาทำให้เราเชื่อนะคะ แล้วเราก็เชื่อจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็ดูว่าตอนนี้เอาแล้วพี่โต้งโดนงานยากแล้ว คือเขาเล่นดีซะขนาดเนี้ย แล้วพี่โต้งล่ะจะทำยังไงนะคะ จึงกลายเป็นว่าวันนั้นพี่โต้งก็เลยบอก เอ้ย อันนี้แหละจีน่านี่แหละได้แล้ว แล้ว แล้วพี่โต้งก็ทำการสเก็ตแบบนะคะ ใน เอ่อ สเก็ตของ เอ่อ สเก็ตพี่โต้งอ่ะ ใน ในสมุดของพี่โต้งอะค่ะ แล้วก็ให้เราดูนะ แล้วก็บอกว่านี่นะ จะมีแบบ เอ่อ พระนะคะ องค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะ จะมีนู่นมีนี่มีนี่ ซึ่งศิลปินนะคะ เขาจินตนาการเขาคิดไว้แล้ว ว่าเขาอยากให้เป็นอย่างนี้ เราก็นั่งรอว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง แล้วจนสุดท้ายภาพที่ออกมามันงดงามมากเลยค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากให้เห็นจริงๆ มันงามงามแบบ คือ คือจีน่าเนี่ยแสงส่องนะคะ แสง แสงจากเทียนส่องกระทบหน้าในภาพนะคะ แสงจากเทียนส่องกระทบหน้านะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาก็เป็นพระพุทธรูปซึ่งใหญ่มากนะคะ ซึ่งถามว่าองค์จริงมีไหม ไม่มี แต่พี่โต้งจินตนาการออกมาให้ได้แบบมีพระพุทธรูปนะคะ ใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์โต้งชัชวาลรอดคลองตันนะคะ ต้องเคยเห็นแบบภาพแสงเงาต่างๆเนี่ยค่ะ อันเนี้ยแน่นอนมีนะคะ ซึ่งสำหรับเวลาที่ใครที่จะมาชมนะคะ สามารถถ่ายภาพได้นะคะ ได้เลย ถ่ายได้ทุกรูปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นเอกนะคะ มากกว่านั้นแล้วเนี่ยผลงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือพระชายานะคะ เธอเจ้าดารารัศมีนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ อาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ หรือที่ในวงการศิลปะเราเรียกอาจารย์เจงนะคะ ทุ่มเทกับผลงานชิ้นนี้บ้างมากนะคะ จริงๆแล้วรูปนี้อาจารย์เจงตั้งใจจะเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นผลงานที่อาจารย์เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าอาจารย์เรียนที่โรงเรียนยุพราชนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์อยากจะเก็บภาพนี้ไว้เพราะโรงเรียนโรงเรียนยุพราชเนี่ยค่ะก็สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระชายาเธอนะคะ เจ้าดารารัศมีนะคะ แล้วโยก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่าเอออาจารย์ก็ถามโยมาว่าไอ้ไอ้อันเนี้ยมันธีมงานว่ายังไงนะโยก็เลยเล่าให้อาจารย์ฟังว่าธีมงานชื่อว่าโลกนี้คือละครค่ะอาจารย์ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าโยนำเรื่องนี้มาจากบทพระราชนิพนธ์นะคะ ที่ท่านที่ในหลวงรัชกาลที่หกเนี่ยท่านทรงได้แปลเอาไว้นะคะ ท่านเปรียบเสมือนว่าคนเราทุกคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตเนี่ยเปรียบดั่งละครนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกเออเนี่ยนะตรงเลยตรงกับตรงที่อาจารย์คิดเลยนะคะ เพราะว่านะคะเจ้าดารารัศมีเนี่ยนะคะ ท่านเคยไปในต้องเรียกว่านะคะท่านท่านได้มีโอกาสได้ได้ไปขอนะคะล้นเกล้ารัชกาลที่หกมาขอทรัพย์ทรัพย์มานะคะ เพื่อที่จะมาสร้างนะคะ โรงเรียนพยุพราชนะคะ แล้วก็นำมาในการถ่ายทอดและทนุบำรุงทนุบำรุงนะคะ ในการทำเรื่องราวเกี่ยวกับฟ้อนนะคะ ของเชียงใหม่ ซึ่งมันแปลกมากที่ว่าทุกอย่างมันมันขมวดมาลงตัวจริงๆนะคะ และมากกว่านั้นเนี่ยหลายคนบอกเอ๊ะโยเนี่ยเป็นคนเหนือหรือเปล่าทำไมไปเหนือบ่อยจัง อันนี้เหนือค่ะ แต่เหนือความคาดหมายนะคะ ไม่ใช่ที่ภาคเหนือนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ไปที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมันก็เป็นความบังเอิญอีกนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบมันเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าแล้วกันนะคะ ก็คือว่าเสร็จแล้วเนี่ยโยเนี่ยก็มีการเชิญนะคะ ศิลปินจากทางเชียงรายไม่ว่าจะเป็นพี่ทรงเดชทิพย์ทองนะคะ พี่เอ่อพี่สุวิทย์ใจป้อมนะคะ พี่เสงี่ยมยาลังสีนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยนะคะ เอามาจัดแสดงที่เมืองไทย เอ่อที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมโยก็มีเหตุผลของโยเหมือนกันนะคะ ศิลปินเหล่านี้เป็นศิลปินชื่อดังมากๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักนะคะ อย่างเช่นงานของพี่ทรงเดชเนี่ยก็มีการประมูลนะคะ ในเอ่องานของเอ่อในกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือเจ้าฝีมือทั้งนั้นเลย โยเองโยก็อยากให้คนกรุงเทพได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ ผลงานของจอมยุทธจากทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นแล้วทุกคนก็จะร้องว้าวอะเชื่อโยแต่ว้าวกันทุกคนนะคะ และมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งพี่ประสงค์ลือเมืองนะคะ ก็ได้ทำผลงานชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ สามเมตรเนี่ยมาค่ะ นี่โยบอกโอ้โห ใหญ่จริงๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็นำศิลปินนะคะ จากทางภาคกลางนะคะมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่อู๊ดนะคะพไลวาไลวาเนี่ยค่ะ แล้วก็น้องอ่าพัชชาเนี่ยค่ะ ก็มาร่วมงานกับเรา ซึ่งพัชชาเนี่ยวาดสีน้ำออกมาได้สวยอย่างภาพด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นของพัชชานะคะ สวยมาก สวยวาดดอกไม้ออกมาแล้วมันเหมือนมีกลิ่นเนี่ย คนอะไรวาดดอกไม้มาแล้วมีกลิ่นนะคะ ซึ่งพัชชาทำได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ทวีเกษางาม ซึ่งมาจากหัวหินนะ คนนี้เป็นสิ่ง เป็นคนที่วาดสีงาน้ำได้ราคาแพงที่สุดในประเทศไทย ก็มีงานอาจารย์ทวีมา จากภาคใต้นะคะ ก็มีนะคะ ของสุไลมานมาจากปัตตานีนะคะ เอาเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดปัตตานีเอามา ดังนั้นงานของโยมันก็เลยเป็นการรวบรวมชีวิตของคนนะคะ ทั้งโลกใบนี้คือโลกนี้คือละคร โลกของศิลปินก็คืองานศิลปะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยตั้งใจที่จะจัดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมและทุกๆคนนะคะ ได้ชมผลงานกันนะคะ ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เอ้ย สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ เวลานะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงนะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อยากให้ทุกคนได้มาชมผลงานกันจริงๆนะคะ ซึ่งนะคะ ผลงานครั้งนี้เนี่ยดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนเรื่องที่จอดรถเนี่ยอาจจะต้องนะคะ ขอให้ไปจอดที่วัดราชนัดดา เพราะว่าสามารถที่จะจอดได้อย่างยาวเลยนะคะ ที่วัดราชนัดดาอย่าลืมนะคะ วันที่นะคะ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ แล้วเรามาพบกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ขับรถก็ขอให้ขับรถอยู่ด้วยความระมัดระวังนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของลูกตาลนะคะลูกนัดนะคะแล้วก็ลูกจันนะคะเขาจะมาวันนี้ฟังอะไรค่ะวันนี้โยและทีมงานคงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art สามวันแบบเข้มข้น ทั้งศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และบันเทิง ในรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง FM เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station
สถานีข่าว